ทั้งตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ มีสิ่งต่างๆ มากมายที่คุณต้องมีเพื่อเติมเต็มบ้านใหม่ของคุณ แล้วจะจ่ายทั้งหมดนี้ได้ยังไง อยากรู้ไหมล่ะ นี่เลย LG Subscribe วิถีใหม่ให้คุณได้เป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจาก LG ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินก้อน เคยสงสัยไหม ว่าเราผ่อนบ้านผ่อนรถแพงๆได้ แล้วทำไมเราถึงผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ บริการนี้ให้คุณ Subscribe เพื่อเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายจาก LG หลังจากที่คุณเลือกสินค้า และระยะเวลาการ Subscribe ระบบจะคำนวณค่าบริการรายเดือนให้ เพียงชำระค่าบริการเดือนแรก คุณก็จะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปใช้เลยทันที ด้วยบริการ LG Subscribe คุณก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อน เมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อสินค้าประเภทเดียวกัน สัมผัสประสบการณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมแบบจ่ายน้อยได้มาก และด้วยเงินที่คุณประหยัดได้ คุณก็สามารถนำไปใช้จ่ายกับสิ่งจำเป็นอื่น ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการไป hang out นอกบ้านช้อปปิ้งตามใจ หรือทำตามสิ่งที่คุณชื่นชอบ ต้องขอบคุณการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของ LG ตลอดระยะเวลาสัญญาที่ให้บริการบำรุงรักษาอย่างมืออาชีพ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เมื่อสิ้นสุดระยะเวลา Subscribe คุณสามารถเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย สนุกกับการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการชำระเงินอีกต่อไป วิธีที่ฉลาดกว่าในการเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า LG ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ชำระรายเดือน พร้อมรับประกันและบริการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญตลอดอายุสัญญา ใช้ชีวิตสุดแกรมแต่จ่ายแค่นิดเดียว Subscribe เพื่อชีวิตที่ดีกว่า Subscribe ได้แล้ววันนี้